อยากจีบฝรั่งจะทำยังไงดีครับ
สวัสดีครับ ผม Bie The Ska ครับ คู่มือมนุษย์ในวันนี้จะนำเสนอตอน วิธีจีบสาวฝรั่ง จะเป็นยังไง ไปดูกันครับ Hello hello what what is my name?
I don't know.
When when you
I don't know.
name? Oh
Me, Anna.
เออแอนนาโอเคอ่า to be a fan กันไหม เป็นเป็น
Fan?
แฟน
Are you hot?
อ๋อใช่ใช่ I'm hot I'm hot หล่อเออ
Oh, you want one fan?
hot Oh yeah เป็นแฟน
Okay, I will I will ask one fan for you if you hot, okay?
โอ้โอเคโอเคเป็นแฟนกันแล้วเป็นแฟนกันป้าป้าบนะ
One, two, what?
เออ yeah เฮ้ยเพื่อนเราชอบคนนี้มากเลยอะบอกเขาเลยว่าเราชอบมากเลยอะ
ได้เราจัดให้นายเอง Excuse me, my friend is uh, gay.
Huh?
Do you have uh, your friend is boy big crop?
Gay?
เขาบอกว่าเราเท่
ใช่เลย
เท่
Who are you? Never mind, I want to ask you. Uh, I come here first time. Do you have some hotel near here or something?
เออ
Yeah, where, where? Can you tell me?
เออเออ
Are you okay?
เออ
And are you gay? Yeah?
But we are lost star, try to light of the dark. I turn up the so what for? อ๋อ This is ส้มตำ
What's this?
ส้มตำปะปายาป๊อกป๊อกอ่ะป๊อกป๊อกชิมดู
Oh, hot, very hot.
ฮะ
I'm so spicy. Give me water.
ฮอตร้อนเหรอนี่ดูดูนี่ดูนี่อุ๊บนี่
Boy. Wow.
ว้าว For you
Wow. Give me.
uh, yeah yeah
Oh, wow.
Welcome to Thailand. I am a professional guide in Thailand. Are you have ที่นอน stay หลับอ่ะมีมีที่นอนยัง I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  know มีโรงแรมน่านอนไปด้วยกันไหม
What?
ไปไปนอนอ่ะไป sleep อ่ะ sleep sleeping อ่ะป้าป้าอ่ะ
Oh, no, no.
สีดำดำพอยัง I love you ภาษาไทยเนี่ยพูดว่าฉันรักคุณ
ฉันรักคู
อ้าวเยี่ยมพูดได้ดิ
ชาราคู
โอ้เยี่ยมเลยลองพูดกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ขวทานิ เหี่ยว What?
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เหี่ยวหิวหิวเหี่ยว หิวโว้ยไม่พูดแล้วยากชิบหายเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับสิบวิธีจีบฝรั่งที่เราได้นำเสนอกันไปถ้าเพื่อนๆเคยจีบฝรั่งมาหรือว่ามีไอเดียเด็ดๆมาแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากดูคลิปย้อนหลังเนี่ยก็สามารถกดด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับผมและอย่าลืมนะครับกดติดตามน้องแอนนาฝรั่งน้อยได้ที่ตรงนี้เลยกดเลยครับ
ค่ะแล้วก็สำหรับคู่มือมนุษย์ในตอนต่อไปจะเป็นตอนอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืม
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs>